อย่างเด้อละ
อืม
มาเด้อมาเด้อหมูไทยหมู
นี่ ติดตาม
อืม
ไทย
แล้วหาไปซื้อจะได้ YouTube นะมันเนี่ย
อันนี้
หมูไทยมาเด้อแซบอร่อยจริงต้องมาลองพิสูจน์นะคะ
อืม
สุดยอด ของไทยแท้
ร้านอาหารไทยแท้ๆนะคะ
แซ่บไหมคริสต็อปแซ่บไหม
ดีมากดี
ภัตตาคารเบตง
ดีมาก
มากอร่อยมากมาก
อร่อยมากมากเลย อันนี้เท่าแก่สองเท่าแก่
อื
สุดยอดกับข้าวอร่อยมาก
มต้องมาชิมไม่ได้นะคะ
คุณหมูเชฟ
ใครแวะมาปารีสบอกที่ฝากร้านหน่อยอ่ะ
ถ้าเหลือแล้วอ่ะเจ้าเท่าแก่กินเองค่ะ
ฝากร้านมาใครมาปารีสนี่นะ
ใครมาปารีสต้องมาลองนะคะแกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไม
พูดไป อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน้ บอกลูกค้าได้อยู่แถวไหน
อยู่ ปารีส17ค่ะใกล้ๆประตูชัย
ฝากเบอร์โทรด้วย
เลขที่ 9ถนนรูเดเบลใช่ไหมใช่กว่า
9 rue de Bray.
น้องเอาปารีสป่ะปะ นึบรูเดเบล
9 rue Bray, 17e.
อืม หมู ไทย
Métro Charles de Gaulle Étoile.
เอาเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
นี่เบอร์โทรอันนี้ tourist ไทยลองมาจะได้มานี่
อืม
ไปที่นี่ดี
ไปที่นี่
น้อง numéro téléphone
ไม่ ไม่โฟน
ไม่พูด
ไม่ต้องโทรมา
เดี๋ยว
เอามาเลย
เลยนี่
ต้องมาชิมนะคะบกปลานี่เราการันตีให้ได้เลยค่ะว่าแซ่บแซ่บมากเลยค่ะบกปลานี่
ของแท้ อร่อยมากสุดยอด สุดยอด
ห่อหมกสุดยอดเลยเอาเหลือแต่ใบตอง
สุดยอดค่ะ แบบวุ้นนกกับแบบโตได้แล้ว
อร่อยอร่อยจนแบบว่าเหลือแต่ใบตอง
อร่อย
โตเป็นลูกค้าเอา
ค่ะ
สุดยอด
ซูมซูม
มาลองแล้วค่ะอร่อยมากๆห่อหมกหมกปลาค่ะหมกปลา
ร้านหมูไทย
ตอนนี้เหลือแต่ใบตองแล้วค่ะหมูไทย ต้องมาชมนะคะ
นะครับใครมาปารีสก็แวะมาเนาะ
มาชิมด้วยค่ะ มาปารีสก็แวะมานะคะเจ้าของใจดีมากๆสุดยอดค่ะ
อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็เรียกประตูชัยอยู่ใกล้ประตูชัย
ใกล้กับประตูชัยนะคะ
ชองดิเซ่เนี่ยถนน
ร้านหมูไทยถามเลยค่ะ
สุดยอด
สุดยอดมากๆมีอาหารทุกอย่างเลยค่ะอาหารไทย
มาไม่ถูกก็
มาไม่ถูกก็ต้องมาค่ะ
มา เดาเอา ถามรถหมูไทยหมูไทย หมูไทยอยู่ไหนอะ
กดใน search ใน Facebook ก็ได้ค่ะหมูไทยค่ะมีที่อยู่ค่ะง่ายสะดวก
ใน Facebook หมูไทย ครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเบียร์สิงห์บ้านเราเย็นเจี๊ยบเลยสุดยอดเลย
เบียร์นี่เท่าแก่สั่งมากินเองนะคะเจ้าของร้านสั่งมากินเองค่ะเบียร์เนี่ยเจ้าของร้านสั่งมากินเองนะคะ
โอเค
ไม่ได้ขายค่ะ
เว้าก็เว้าหลายเอาไปในลูกก่อย
ได้ไงอ่ะ
กะโลน
เป็นไรเหรอเอ้าอะไรนะ
เลดฟรีอำเภอกะโลน
อันนี้สาวน้อยน่ารัก
โอ้
แต่ไม่พูดนะ อารมณ์ดีแล้วเหรอ
เลดฟรีกะเดอำเภอหนู
บอหรอกบอลี่หรอก
เดี๋ยว
Non, mais si tu expliques pas, c'est pas bien.
Tu expliques un peu Alisa
La dernière fois, oui, quelle dernière fois, c'est la première
le gade bien สวรรค์
ทำไร
fois.
ดีสวรรค์หมูไทยกับนะ
ทำไร พูดดิสวรรค์หมูไทย ให้พูด
สีเลตลองหมูไทย
ฟังเลย หมูไทยเลสลองพูดดิ
บอกเคยเห็นนะ แต่ละเด็กน้อยไม่เคยเห็นกล้องนะคะ
แต่